สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์หลังจากที่เหนือเขื่อนไม่มีฝนตก ปริมาณน้ำในเขื่อนเริ่มลดลงแล้วนะครับ ขณะที่การระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพอง ก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในระยะนี้ไม่มีฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ปริมาณน้ำสะสมเหนือเขื่อนยังคงมีอยู่ และยังคงไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์ ซึ่งเขื่อนอุบลรัตน์ยังคงระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความสมดุล โดยระบายน้ำวันนี้จำนวน ยี่สิบห้าล้านหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ผ่านสองช่องทางด้วยกันควบคู่กันไป คือผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าไปด้วยในตัว กับระบายผ่านทางประตูน้ำล้นหรือสปินเวย์ ส่วนน้ำไหลเข้าอ่างมีจำนวน สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้นะครับ มีน้ำในอ่างอยู่จำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เขื่อนจุฬาภรณ์อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ปริมาณน้ำมีอยู่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านแปดแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนห้วยกุ่มอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ปริมาณน้ำมีอยู่จำนวน สิบแปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบสองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ระดับน้ำเหนือเขื่อนอุบลรัตน์เช่นที่บ้านน้ำพวย อำเภอผาขาวจังหวัดเลย ระดับน้ำต่ำกว่าระดับวิกฤตอยู่ สามเมตร สามสิบหก เซนติเมตร ที่ลำพะเนียง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู ระดับน้ำยังคงต่ำกว่าระดับวิกฤตอยู่ สามเมตร สิบเก้า เซนติเมตร ส่วนบริเวณท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ เช่นที่ลำน้ำพองเหนือฝายหนองหวาย ระดับน้ำต่ำกว่าระดับวิกฤตอยู่ หนึ่งเมตร สิบสี่ เซนติเมตร ที่บริเวณโรงเรียนลำน้ำพอง เทศบาลตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง มีน้ำมาก ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ สาม เมตร และต่ำกว่าระดับวิกฤตอยู่ หนึ่งเมตร หกสิบสอง เซนติเมตร และที่สะพานฉลองขอนแก่น สองร้อย ปีบ้านโคกท่า เทศบาลตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น มีน้ำมาก ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ สาม เมตร สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ที่ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนมากในพื้นที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ สุรินทร์ และอุบลราชธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อันหนึ่งพายุดีเปรสชันบริเวณอ่าวเบงกอลได้ทวีความแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนฮอร์มูน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน และขึ้นฝั่งบริเวณประเทศบังคลาเทศ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง